สวัสดีครับเดี๋ยวนี้มารีวิว SSL UVQ นะครับเป็น500ซีรีส์นะครับมารีวิวการใช้งานจริงนะครับเดี๋ยวผมลองใช้กับเพลงฮิปฮอปกับเพลงร็อกนะครับว่าคุณภาพเสียงตัวนี้เป็นไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเริ่มต้นดีเพลงฮิปฮอปนะครับ เพลงประมาณนี้ครับเดี๋ยวลองบิดกันเลยครับนี่ทริมนะครับไฮพาร์ติเตอร์ได้ถึง50เฮิร์ตครับ โลฟีฟินซี่ครับสามสิบเฮิร์ตโลมาเต็มเต็มครับเก้าสิบเฮิร์ตครับห้าสิบเฮิร์ต High Frequency นะครับลองเริ่มที่ 8k เฮิร์สครับเสียงใสมากครับ 12k เฮิร์ส 16k เฮิร์สนะครับ mm hmm. 20 อันนี้น่าจะเป็นแบบเชลนะครับลองปรับสั่ที่สิบเคเทอร์ครับไฮมิดครับหนึ 1> 1่งเคเฮอร์สองเคเฮอร์ Long healthy, happy, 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 อกกัดได้ครับให้มันเหมือนบูสต์คิวเอิ่มาคิวห้าร้อยเฮิร์ดเจ็ดร้อยเฮิร์ด

ไปพาร์ครับเปิดครับโอเคต่อไปลองเพลงร็อกนะครับเดี๋ยวเปิดเพล์แบ็กกันครับยังไม่ได้ใส่ EQ นะครับ me, อ้อโทษครับ <My bitch. S 1> เพลง me, พูดสลับนครับอันนี้เป็นเพลงฮิปฮอปนะครับ ตอนแรกเป็นเพลงล็อกอันนี้ฮิปฮอปนะครับเมื่อกี้พูดผิดเพลงนี้แล้วเป็นเพลงล็อกครับเดี๋ยวลองมาใส่บันกันเลยครับฮะเป็นฮาร์ดแวร์นะครับ TQ y u p o w a r เลยครับ คริมนะครับหมค์คอมพิวเตอร์สามสิบเพิร์ท มาเป็นล oh. uh. ูกลูกนะครับฮายปวย2ทีครับส1งครับห6ทีครับ

y p พ s กเปิดครับเพียงแบบเป็นงไงบ้าเพี่อนครับคอมเมนต์ไม่ได้ครับครับ UVQ ครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ด้วยครับขอบคุณครับ